สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะแนะนำวิธีการโอนเหรียญ ยู เอส ดี ที ที่เราซื้อนะครับ ไปที่ Crypto Wallet นะครับ ว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะโอน ยู เอส ดี ที จาก Bitkub ไป Crypto Wallet เราจะต้องไปนำเอากระเป๋านะไป Copy กระเป๋าจาก Crypto Wallet ที่เราจะโอนไป เช่นเราจะโอนมาที่ MetaMask นะครับ เราก็มาเอาที่อยู่กระเป๋าของ MetaMask ไปนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่ากระเป๋าของเรานั้นอยู่ในเชนไหนนะครับ สำหรับ กระเป๋านี้อยู่ในเชนของ Polygon นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปทำการคัดลอกที่อยู่นะครับ ที่อยู่ก็อยู่ด้านบนนะครับ กดปุ่มสีดำนะสอง สองอันซ้อนกันนะครับ อันนี้คือการ Copy กระเป๋านะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ Bitkub ครับ เราจะโอน ยู เอส ดี ที ไปนะครับ เราก็กดที่ปุ่มสีแดงครับ ถอน จากนั้นก็ติ๊กถูกตรงช่องฉันได้อ่านและรับทราบคำเตือนแล้วนะครับ การโอนออกจาก Bitkub เราจะต้องโอนให้สอดคล้องกับ เชนของกระเป๋าที่เราจะโอนไปนะครับ ถ้าโอนผิดมันจะมีปัญหาเงินอาจจะหายนะครับ เราติ๊กเข้าไปแล้วก็วางกระเป๋าที่เราคัดลอกมานะครับ นี่คือกระเป๋าที่เราคัดลอกเมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างครับ นี่ ใส่ยอดเงินว่าเราจะโอนไปทั้งหมดเลย โอนออกไป สองจุดแปด เหรียญใช่ไหมครับ ด้านบนนี้นะครับจะมีเชนให้เราเลือกนะครับ กระเป๋าที่เราจะโอนไปนั้นอยู่ในเชนไหน เราก็เลือกเชนนั้นนะครับ สำหรับกระเป๋าที่เราเอามาคืออยู่ในเชน Polygon ก็คือ Matic ตัวนี้ครับ เมื่อเราติ๊ก Matic เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มตรวจสอบ นะ ตรวจสอบเราจะเห็นว่าอยู่ที่เหรียญเชน Matic เป็นแถบสีเขียวนะครับ จะยอดเงินเท่านี้ ก็ถือว่าถูกต้องนะ เราก็ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราตรวจสอบนะครับว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ เราต้องตรวจสอบให้ดี เพราะว่าถ้าโอนผิดแล้วเงินท่านอาจจะหายนะครับ กดยืนยันครับ จากนั้นนะครับ ระบบของ Bitkub จะให้เรานะครับ ยืนยันด้วยการสแกนลายนิ้วมือนะครับ นะ ถ้าเราตั้งค่าเอาไว้ว่าสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็กดปุ่ม ตรงกลางนี่ครับ นะ ระบบก็จะขึ้นมาให้เราเข้าสู่ระบบสแกนลายนิ้วมือครับ นะ เมื่อเครื่องมือขึ้นมาเราก็เอานิ้วมือที่เราสแกนไว้กดปุ่มนี้ครับ ก็เป็นอันว่าการโอนเหรียญจาก Bitkub ไปยังกระเป๋าของเราก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ การโอนเหรียญจาก Bitkub จะไปสู่กระเป๋า Crypto Wallet ก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีการดำเนินการอยู่ในช่วงของการ pending หรือ processing ครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับ รอสักครู่หนึ่งเหรียญก็จะเข้าไปที่กระเป๋า Crypto Wallet ของเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ